มาถึงแล้วน้ำตกชั้นที่หนึ่งนี่เขาก็จะมีเสื้อชูชีพอย่างนี้ให้เช่านะคะ คนละยี่สิบบาทฮะ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปแค่น้ำตกชั้นที่สามพอนะเพราะว่าเคยเดินขึ้นไปไกลกว่านี้ละ มีทางสำหรับรถเข็นด้วยนะคะนี่ ตรงจุดนี้เขาจะมีร้านค้าสวัสดิการอยู่ด้านบนนะคะมีขายอาหารด้วย ชั้นที่หนึ่งนะคะที่มีร้านค้าสวัสดิการและห้องน้ำก็ขึ้นน้ำตกชั้นที่สองคือสี่สิบเมตร เดิน สี่สิบเมตรห้องน้ำจะอยู่ชั้นที่สองนะคะไม่ใช่ชั้นที่หนึ่งนี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยเดินขึ้นมาสี่สิบเมตรจากชั้นที่หนึ่ง ยังไม่เหนื่อยตรงนี้พอได้ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามาน้ำตกเอราวัณนะคะเขาก็จะเล่นน้ำกันที่ชั้นที่สองเนี่ยค่ะ เอ่อในช่วงที่ว่าน้ำใสๆสวยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะน้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยวันนี้ก็พอได้เพราะว่าคนเยอะพอสมควรปลาตอดขาไหมคะนับตัง ไม่ตอดเหรอคะ ดูสดชื่นดีนะคะที่นี่ อันนี้น้ำตกชั้นที่สองนะคะ และนี่คือบรรยากาศน้ำตกเอราวัณชั้นที่สองนะคะ วันนี้น้ำก็ใสพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เขียวมากวันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกแปด นะคะบรรยากาศก็คือนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะ หนาแน่นเหมือนกันแต่ว่าก็ ไม่ได้แน่นจนถึงกับว่าเล่นน้ำไม่ได้นะคะเนี่ย